สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันในช่วงเย็นแบบนี้นะคะ วันที่ 29 เป็นวันพฤหัสนะคะ เดือนพฤษภาคมปี 68 นั่นเองค่ะ วันนี้มีมากัน 5 เล่มนะคะ ตรงนี้จะมีเป็นมีดอเนกประสงค์ หรือว่าเป็นมีดเพื่อการเกษตร เป็นมีดเพื่อการใช้งานเน้นในเรื่องการใช้งานหนักใช้งานจริงนะคะ ตรงนี้กับงานมีดของเราที่เป็นเหล็กรางรถไฟแล้วก็เป็นเหล็กแหนบนั่นเองค่ะ วันนี้มีมากัน 5 เล่มนะคะสนอกสนใจงานเล่มไหนรีบจับจองกันก่อนได้เลย เพราะว่าแต่ละ1คลิปเนี่ยจะมีเพียงแค่เล่มเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะว่าคลิปหนึ่งก็จะมีเพียงแค่เล่มเดียว เพราะว่าเราจะไม่มีสต็อกแบบเยอะๆ หรือว่ามีสต็อกไว้อยู่แล้วไม่มีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น1คลิปต่อ1เล่มเท่านั้นค่ะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 064-989-2265 ค่ะ หรือว่าใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับงานเล่มแรกของเราค่ะ เป็นงานเหล็กรางรถไฟค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมีดใช้งานนะคะเพื่อการเกษตรหรือว่างานมีดอเนกประสงค์ทั่วไปเลย ใบยาวอยู่ที่ 12 นิ้วค่ะ สันหนา 10 มิล ใบกว้าง 2.6 นิ้ว และด้าม 21.1 นิ้วค่ะ มากับด้ามไม้สักนะคะ เป็นปลอกคอสแตนเลสนะคะ ตรงนี้ก็เน้นในเรื่องของการใช้งานนะ งานในสวนหรือว่าฟันไม้ตัดไม้ได้สะดวกสบายนะคะ ตรงนี้ด้ามค่อนข้างยาวนิดนึงค่ะ วันนี้มาพร้อมกับด้ามไม้สักปลอกคอสแตนเลสด้วยนะคะ ตรงนี้พร้อมใช้งานค่ะสำหรับงานเหล็กรางรถไฟเล่มที่ 1 แบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้บริการส่งให้ฟรีพื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญทางร้านเรายังมีในส่วนการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ แต่สำหรับการเก็บเงินปลายทางตรงนี้เนี่ยต้องแจ้งไว้ด้วยค่ะว่าจะมีการบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ เพราะว่าเป็นค่าเก็บบริการเก็บเงินปลายทางนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ตรงนี้นะคะ มีพี่ๆ FC ถามถึงเยอะมากๆค่ะสำหรับงานหัวโตแบบนี้นะคะ ก็จะมีใบยาวอยู่ที่ 14 นิ้วค่ะ สันหนา 10 มิลค่ะ ใบกว้าง 2.9 นิ้ว และด้าม 20 นิ้วค่ะ ตรงนี้มาพร้อมกับด้ามไม้สักปลอกคอสแตนเลสด้วยนะคะสำหรับคอตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคอกลมๆใหญ่ๆนะคะ ใบก็จะวัดตั้งแต่คอลงมาจนถึงปลายเลยนะคะ งานของเราเนี่ยจะตีสันหนานะคะ ไล่ปลายบางนะ และที่สำคัญค่ะเป็นงานตีร้อนด้วยนะคะ รับประกันงานมีดทุกเล่มค่ะ รับ เขาเรียกว่ารับประกันงานมีดทุกเล่มเลยนะคะ ตรงนี้แจ้งให้พี่ๆ FC ได้ทราบกันด้วยเช่นกัน สำหรับงานเล่มที่ 2 ตรงนี้เนี่ยจะแบ่งปันกันที่ราคา 1,100 บาทค่ะ มากับพร้อมด้ามไม้ยาวแบบนี้เลยนะคะ วันนี้มีมากัน 3 เล่มทำมาจากเหล็กรางรถไฟนั่นเองค่ะสำหรับ ตรงสันเนี่ยก็จะตีสันหนาไล่ไปบางไปนะคะ เพื่อที่น้ำหนักเนี่ยหรือว่าการใช้งานจะได้สะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 13 นิ้ว สันหนา 10 มิล ใบกว้าง 3 นิ้ว และด้าม 21.1 นิ้วค่ะ มากับด้ามไม้สักนะคะ และก็ปลอกคอสแตนเลสด้วยนะคะ ตรงนี้สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะสำหรับรอยที่มีลายเส้นอยู่ตรงนี้ที่เป็นงานเหล็กรางรถไฟตรงนี้เนี่ยลายเส้นตรงนี้ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่ามันเป็นรอยอัดของเหล็กค่ะ เพราะว่าเหล็กเป็นตอนที่เราตัดไปอ่ะตอนที่เราขึ้นรูปงานนะคะมันเป็นรอยอัดของเหล็กก็จะไม่มีปัญหาต่อการใช้งานอย่างแน่นอน แต่ลูกค้าหรือว่า PPFC เนี่ยไว้ใจได้เลยนะคะ เพราะว่างานมีดของเรารับประกันงานมีดทุกเล่มค่ะสำหรับพี่ๆที่ใช้งานแล้วเรามีปัญหาตรงนี้แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ และก็มาต่อกับงานเล่มที่ 4 ค่ะ คืองานเหล็กแหนบนั่นเองค่ะสำหรับงานเหล็กแหนบของเรานะคะ เป็นทรงบาลังค่ะไซส์ใหญ่ไซส์โตเลยน้ำหนักค่อนข้างดี น้ำหนักค่อนข้างมีเลยทีเดียวสำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 19.7 นิ้วค่ะ สันหนา 10 มิล ใบกว้าง 2.6 นิ้ว และด้าม 7.6 นิ้วสำหรับงาน เล่มบาลังหรือว่าทรงบาลังตรงนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่ปลอกคอสแตนเลสนั่นเองค่ะ ตรงนี้ไซส์ใหญ่ไซส์โตเลยนะคะค่อนข้างใหญ่นิดนึงค่ะสำหรับทรงบาลังเล่มนี้นะเน้นในเรื่องของการใช้งานหนักใช้งานจริงได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะ เล่มที่ 4 แบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ พร้อมใช้งานเปิดคมเรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อกับงานเล่มสุดท้ายท้ายสุดคือเล่มที่ 5 ของเรานั่นเองค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 18.5 นิ้ว สันหนา 10 มิล ใบกว้าง 2.6 นิ้ว และด้าม 7.7 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มนี้เป็นบาลังไซส์ใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้ มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่ด้วยค่ะ เป็นปลอกคอเหล็กนะคะสำหรับงานเล่มบาลังของเรานะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่ค่ะ มากัน 2 เล่มตรงนี้ ก็สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนอย่าลืมค่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 064-989-2265 และชมคลิปเรียบร้อยแล้วกดติดตามกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีมากันครบ 5 เล่มแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ ที่คอยให้เป็นกำลังใจหรือว่าส่งกำลังใจมาให้ตลอดเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ